Mini Panda จัดเต็มความสนุกพาลุยให้สุดในเมืองหลวง วันนี้ไม่ต้องไปไกล ไม่มีทะเลไม่มีภูเขา ไม่มีคาเฟ่ แต่อยากจะบอกว่านี่แหละ street culture ขั้นสุดเลย และวันนี้ครับเราไม่ได้มากันแบบเล่น ๆ เราจะมาปล่อยพลังกันแบบเต็ม max กับ 4 ภารกิจฟาดนี่เลย อย่างแรกครับ ชูดบาสให้กระจุย อย่างที่ 2 ไถสเก็ตแบบไม่กลัวล้ม ข้อที่ 3 เซลฟี่เล่เท่ข้างกราฟฟิตี้ และข้อสุดท้าย บุกร้าน street food หาของกินอร่อยๆวู้สี่ข้อสบายมาก
ดีไซน์ภายนอกเนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดมาเพื่อความสนุก น่ารักขี้เล่น การออกแบบตัวรถเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมีแพนด้าที่เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนนั่นเอง ด้านหน้าชุดไฟสไตล์ไซไฟ ไฟ DRL ทรงวงแหวน พร้อมไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ช่วยทำให้เจ้ารถคันนี้มีความน่าสนใจน่าค้นหา เรือนไมล์ทรงกลมจอสีแบบ LED สไตล์เรโทรอีกอย่างเจ้าคันนี้เน้นให้สามารถเอาไปแต่งเพิ่มได้ ตามความชอบของเจ้าของรถได้อีก มิติของตัวรถคันนี้ครับ กว้าง 1,760 มิล ยาว 790 มิล สูง 986 มิล ฐานล้อกว้างเพียง 1,210 มิลเท่านั้นเอง กับตัวเบาะที่สูงแค่ 770 มิล คนตัวเล็กก็ขี่ได้ และน้ำหนักของตัวรถแค่ 120 กิโลเท่านั้นเอง รถเล็กไม่ใช่ปัญหา เพราะมินิแพนด้าขี่คล่องแค่ไหน ก็เหมือนเราเลี้ยงบาสลงห่วงนั่นแหละ นี่แหละพลังมินิที่ big size ก็ยังต้องอาย เครื่องยนต์พิกัด 149 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ แรงม้าอยู่ที่ 10.45 HP กับแรงบิด 11.5 นิวตันเมตร ด้านช่วงล่างให้มาแบบจัดเต็มด้วยโช้คหน้า upside down แกน 30 มิล ระยะยุบมากถึง 110 มิล โช้คหลังเดี่ยวแบบ strut ปรับเกลียว ปรับ preload ได้ พร้อมระบบเบรก ABS Dual Channel และระบบ Traction Control ที่เปิดปิดได้ ถังน้ำมันความจุ 11.5 ลิตร ถังเดียววิ่งกันยาวๆ แถมประหยัดอีกด้วย เคลมไว้ว่าถังหนึ่งเนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทางร่วมๆ 500 กิโลเมตรเลย อันนี้ขี่แบบประหยัดนะครับ ถ้าขี่แบบตึงๆในเมืองหลวงบ้านเรา ก็อาจจะลดทอนลงบ้าง
และถ้าใครไถสเก็ตยังไม่เทพนะครับ ก็ยังมีมินิแพนด้าให้ขี่รอบลานแบบสบาย วันนี้จะโชว์ท่าเด็ดแบบ wheelie เติมพลังบวกให้เต็ม max ไปเลย โอ้โห นี่มันพ็อปถ่ายแฟชั่น หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์กันแน่เนี่ย มินิแพนด้าเขาไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะมันคือ accessory แบบ street culture ชัดๆ
ทางด้าน feeling การขับขี่ครับต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ขี่ในเมืองสนุกมากคล่องตัวสุดๆท่านั่งการขับขี่เนี่ยกระชับทุกสัดส่วนเบาะกว้าง ยาว และนิ่มนั่งสบาย แถมยังมีพักเท้าคนซ้อนติดตั้งมาให้ด้วยตำแหน่งพักเท้าเนี่ยก็วางเท้าได้ถนัดเลย ออกแบบมาดีไม่ติดขาถึงจะเป็นคนตัวสูงเนี่ยก็ขับขี่ได้ง่ายๆเช่นกัน ด้านอัตราเร่งเครื่องยนต์ครับเห็นคันเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันเร่งเร้าใจมากเลยนะ top speed ที่ทำได้ก็ประมาณ 106-108 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาเรื่องอยู่นะ แถมยังมีเกียร์มาให้ถึง 5 ระดับ และคลัตช์มือให้อารมณ์สปอร์ตมากๆ ด้านช่วงล่างต้องบอกว่าโช้คเซตนี้เก็บรายละเอียดถนนได้ดีมาก มีความนิ่มนวลไม่สะท้านขึ้นมือเมื่อเจอทางขรุขระหรือจะโค้งที่ต้องมีความเร็วหน่อย มันก็ทำออกมาได้ดี ไม่มีอาการร่อนหรือส่ายให้เห็น อันนี้ต้องขอชมเลยจริงๆครับ
เอาปาท่องโก๋ชุดหนึ่งครับ ขี่มินิแพนด้ามาหาของกินข้างทาง มันโคตร street นี่แหละสไตล์ บางวันไม่ต้องมีแผนอะไร แค่มีมินิแพนด้าแล้วลุยไปกับชีวิต เท่านี้ก็สนุกจนลืมเหนื่อยแล้วครับ Born to play you play with attitude เกิดมาเพื่อเล่น เล่นแบบมีสไตล์
ผมว่าคุ้มนะกับเจ้ารถคันนี้ได้ทั้งบล็อกเครื่องที่ใหญ่อัตราเร่งสะใจ ระบบความปลอดภัยเนี่ยมีครบเลย ช่วงล่างนิ่มและอีกอย่างเอาไปแต่งต่อได้อีกเยอะเลย
กับราคาช่วงเปิดตัวไม่ถึง 70,000 บาท จัดเถอะครับ อย่าคิดเยอะเลย
มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 สี Timeless White Adventure White Digital Blue แถมยังมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Cyclone Assistance 24 ชั่วโมง นาน 2 ปี
สำหรับแบรนด์ไซโคนนี้มีผู้ผลิตคือ Sonsen Machinery Manufacturing Thailand ที่อยู่ภายใต้บริษัทแม่อย่างจงเซินกรุ๊ป ปัจจุบันเฉพาะยอดขายเครื่องยนต์ทั่วโลกเนี่ยมากถึง 3 ล้านเครื่องต่อปี และยอดขายรถจักรยานยนต์ 900,000 คันต่อปี มีธุรกิจในเครือหลากหลายมากมาย โดยหลักๆประมาณ 80% คือการจำหน่ายเครื่องยนต์และรถจักรยานยนต์ ซึ่งมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก เป็นตัวจริงเรื่องเครื่องยนต์ของจีน โดยเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยในปี 2006 และในปี 2012 ก็ซื้อที่ดินที่อมตะซิตี้ที่ระยอง ในการสร้างโรงงานประกอบ โดยเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Sonsen Machinery Manufacturing Thailand จำกัด เพื่อให้ง่ายต่อการออกเสียงของคนไทย แล้วปัจจุบันก็ยังรับผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆอีกด้วย ปัจจุบันฐานการผลิตใหญ่อยู่ที่ประเทศจีน ซึ่งได้ส่งออกไปขายทั่วโลก รวมถึงอเมริกาและยุโรป แต่เนื่องมาจากสงครามด้านเศรษฐกิจ และวิสัยทัศน์ของท่านประธาน จึงพิจารณาย้ายฐานการผลิตรถบางรุ่นมาที่ประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในแบรนด์นั้นก็คือไซโคน ดังนั้นทำให้บริษัทที่ประเทศไทย ที่เดิมทีจำหน่ายแต่รถเล็ก ก็ต้องตื่นตัวมาจำหน่ายแบรนด์ไซโคนอย่างจริงจัง และแบรนด์ไซโคนก็มีมาเกือบ 10 ปีแล้ว มีครบทุก segment อย่างซีรีส์ RX ที่เป็นแนว Touring Adventure ซีรีส์ RA ที่เป็นแนว Cruiser และซีรีส์ RT ที่เป็นแนวสกูตเตอร์ และนี่ครับคืออีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในประเทศไทยมาแล้วร่วม 18 ปี พร้อมทั้งมี dealer ทั่วประเทศ 50 แห่ง และมีจุดบริการครอบคลุมมากกว่า 300 แห่งทั่วประเทศ ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย ไม่ต้องกังวลเลยว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วจะเข้าซ่อมที่ไหน ซื้อที่ dealer ไหน ไปที่นั่นได้เลย ไม่ต้องรออะไหล่นาน เพราะมีสต็อกพร้อม มีบริการจัดส่งอะไหล่แบบ next day delivery ที่สำคัญแบรนด์นี้ยังเด่นเรื่องการให้บริการหลังการขายที่รวดเร็ว ครบถ้วน อีกอย่างยังมีโรงงานผลิตและประกอบอยู่ในไทยอีกด้วย มั่นใจได้เลยครับ